สวัสดีครับผมเพชรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอ หนองฉางนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมพาชมที่ดิน แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นที่นานะครับทำนาได้ปีละ3รอบนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นใบกรรมสิทธิ์นส3ขนะครับคุดดำนะครับ เป็นที่ดินสวยมากนะครับติดลำห้วยขนาดใหญ่เลยลำห้วยขุนแก้วนะครับ ฝั่งที่ติดลำห้วยเนี่ยอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับวิวเขาที่เห็นก็คือวิวเขาปลาร้านะครับวิวเขาบางแก่นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยมันอยู่รอยต่อระหว่างเขตอำเภอห้วยคดกับหนองฉางพอดีนะครับทางเข้าเนี่ยเป็นทาง ลูกรังอัดแน่นตรงนี้นะครับห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณ150 เมตรนะครับไฟฟ้าอยู่ทางด้านนี้นะครับตรงสะพานตรงนี้นะครับ ห่างจากถนนดำเข้ามาเนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเซเว่นหรือตัวตลาดอำเภอห้วยคดเนี่ย3 กิโลเมตรนะครับ ไปทางด้านนี้นะครับห่าง3 กิโลเมตรตรงนี้เป็นโครงการถนนคอนกรีตนะครับของอบจ.เขานะครับ เดี๋ยวก็เป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับ แล้วก็ห่างหุบป่าตาดหรือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยประมาณ 6.5 กิโลเมตรนะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่สวยนะครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับวิวภูเขาห้วยขาแข้งนะครับตรงนี้เลยนะฮะสวยมากนะฮะ เข้าออกสะดวกนะครับที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้2ทางนะครับ ติดลำห้วยด้านหนึ่งส่วนทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยมีแนวเขตหลักเสาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในที่นาดูนะฮะ ด้านหน้าติดถนนลูกรังนะครับด้านข้างติดลำห้วย บริเวณโดยรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นานะครับที่นา น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับทำนาได้ปีละ3 รอบ นะครับตรงนี้ ไม่เปลี่ยวนะครับลักษณะเป็นที่หมู่บ้านล้อมรอบนะครับทางโน้นก็มองเห็นบ้านชาวบ้านอยู่ นะครับวิวก็สวยนะฮะ นาข้างเคียงสวยมาก นะครับผมจะให้ดู แผนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินมาด้านหลังดูวิวด้านหลัง วิวเขาฝั่งโน้นก็มองเห็นชัดนะครับถ้าเดินมาด้านหลังเนี่ยจะเห็นวิวเขา ปลาล้าเขาบางแกกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ที่ดินสวยๆนะครับ สงบไม่วุ่นวายนะครับที่อำเภอหนองฉางเขตติดต่อรอยต่ออำเภอห้วยคดนะครับ วิวเขาตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะครับในภาพตรงนี้คือเขาปลาล้านะครับที่เป็นหุบป่าตาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นลำห้วยนะครับตรงนี้ นาสวยนะครับตรงนี้ ตรงโน้นจะเป็นเขาปักรั้วอยู่แนวเขตที่นะครับ แนวเขตที่ดิน ทุ่งนาสวยมากเลย ตรงโน้นเป็น ห้วยขาแข้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงลำห้วยหน่อยตรงนี้มีบ่อบาดาลนะฮะตรงนี้ ขุดบ่อบาดาลไว้ลูกหนึ่งตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่านาข้าวเนี่ยสวยมากสวยจริงๆนะฮะดินดีน้ำดีนะครับ เหมาะที่จะทำสวนเกษตรทำโคกหนองนาทำบ้านพักตากอากาศนะครับเดินทางจากกรุงเทพมาไม่เกิน220กิโลเมตรนะครับ ผมเดินมาทางด้านข้างนะครับด้านที่ติดลำห้วยนะครับ ลำห้วยเนี่ยกว้างประมาณ ไม่ต่ำกว่าเกือบ30เมตรนะครับอันนี้กว้างเหมือนแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็น้ำดีมากตอนนี้น้ำอาจจะดูขุ่นนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นหน้าฝน ลำห้วยตรงนี้เนี่ยเขาจะปล่อยมาจากเขื่อนห้วยขุนแก้วเขื่อนทับสะเหลานะครับปล่อยมาเป็นระยะระยะแต่โดยปกติก็มีน้ำทั้งปีนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยติดลำห้วยตรงนี้เนี่ยน่าจะ ด้านติดลำห้วยจริงๆประมาณ เกือบ40เมตรนะครับ แต่ในแผนที่ใบมันจะติดลำห้วยตลอดแนวแต่ว่ามันเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับตรงนั้นจะมีที่ชาวบ้านอยู่ นะครับ สวยนะครับฝั่งนี้เป็นวิวเขาห้วยขาแข้ง นะฮะฝั่งทางด้านติดลำห้วย ก็มีน้ำตลอดเราสามารถที่จะปรับ เป็น เรือนบ้านพักริมน้ำได้นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันครับไปดูสภาพแวดล้อมของที่ดินแปลงนี้นะครับไปดูกันครับ